เรามาเปิดอันนี้กันก่อนกระไข่กระดูก เรามาเปิดโชคกันก่อนนี่ไปสองขวดเลย มีประมาณแปดสิบใบ ขอได้ก้องอ่ะ ขอให้ได้ตัวสักแสนสามขึ้นอ่ะ เยอะๆ มาครับมาครับมาเปิดกันมาเปิดกัน มาดูกันซิว่าเราจะได้กันหรือเปล่า เราจะได้กันแค่ไหนอุ้ยมีนี่มีหิมะมาโอ้โหหิมะไม่เท่าไหร่วะ หิมะตัวห้าหมื่นนี่ห้าหมื่นต่อวิอ่ะน้อยเกิน น้อยเกินน้อยเกินโอ้ยมาเราเปิดกันทีเดียวเลยเราค่อยมาดูค่อยมาเปิดตามทีหลังชึบชึบชึบอุ้ยค้างค้างเลย ไม่ว่าอย่าเปิดเยอะเกินเดี๋ยวมันจะค้างมาแล้ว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 ครับมาแล้วครับ นี่นี่ไข่ขอจูเยอะนะขอจูขออันนี้เยอะขอกล้องไม่ใช่จู เฮ้ยมาเดี๋ยวมาตัวเท่าไหร่นะขอแสนห้าได้ปะขอแสนห้าบอกได้ปะเราจะมาลุ้นกันทีเดียวไม่ได้เสียงเลยนี่ไม่เป็นไรมาลุ้นกันต่อเนื่องนะครับลุ้นกันต่อเนื่องนะครับ เราค่อยมาดูทีเดียวค่อยมาดูทีเดียวมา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  อุ้ย โอ้โหได้กองมาหนึ่งสองสาม สี่ตัวเอง แต่น้อยมากอะกองอะ ได้กองน้อยเกินตัวแพงสุด นี่ครับตัวแพงสุด แล้วเราอีกหกชั่วโมง อีกหกชั่วโมงเรามาเจอกัน
Six hours later.
เรากลับมากันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราจะมาเปิดไข่อัลต้ากัน เมื่อกี้เราเปิดไข่ไอ้นี่ไปแล้วไข่กระดูกจูไป นี่เรามาพร้อมกับไข่อัลต้าที่พร้อมฟัก แล้วก็ไข่ยูนิคอร์นแล้วก็มียูนิคอร์นโปร มาเรามาเปิดกันเรามาลุ้นกันเราเปิดนี่ก่อนทุกคนเราเปิดนี่ก่อนไปใช้สองอันเลยสิบนาทีมาเรามาเปิดกันยัง มามามาเปิดเลยเปิดเลยแล้วเราก็มาลุ้นกันอีกทีว่าเราได้อะไรมา นี่เราเปิดกันสิบนาทีก่อนนะทุกคน เปิดกันให้หมดเปิดกันให้หมด เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกองมาเห็นกองมาตัวนึง สวยอุ้ยมีกองมีกองเต็มเลยทุกคนกองโอ้โหกองกองมากองมา กองมากองมาทุกคนกองมาเฮ้ยกองมาเต็มเลยทุกคน กองมาเต็มเลยกองมาเต็มเลย กองมาเต็มเลยครับกองมาเต็มเลยครับ เราขอเปิดไข่อัลต้าก่อนเราก็ไปเปิดไข่ไข่ยูนิคอร์นไข่ยูนิคอร์นมีน้อยมากมันแพงนะทุกคนถ้าให้ซื้ออะไม่มีซื้อเหมือนกันนะเฮ้ยอันนี้ไข่กระดูกไข่ไฟแดงสวยอยู่ทุกคนเรามีคุ้มมากทุกคน ทุกคนคุ้มทุกคน ทุกคนคุ้มคุ้มคุ้มมาเรามาไข่นี่เลยทุกคน มาเปิดไปที่สองใบแรกก่อน อุ้ยโอ้ยเรียบร้อยเอาปากกาออกเอาปากกาออกเป็นอะไรที่เยี่ยมมากคิดว่าจะไม่ได้แล้ว โอ้ได้มานะครับนะครับทุกคนเหลือแค่สี่ใบสุดท้ายทุกคน อุ้ยเอาปากกาออกสองตัวเลยแต่อันนี้เป็นตัวเล็กอุ้ยอันนี้สวยสวยครับทุกคนนี่เปิดสามใบไข่ยูนิโคไว้เปิดสุดท้ายทุกคน อุ้ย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 คุ้มมากทุกคนคุ้มมากมามาลุ้นกันหนึ่งสองสามไปขอดีตัวดีขอดีตัวดีขอกองห้าแสนขอห้าแสนโอ้โหได้มา ไม่เป็นไรแต่คุ้มอยู่ทุกคน ได้กองมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้ได้สิบเอ็ดตัว ทุกคนคุ้มคุ้มคุ้มมาก คุ้มมาก ไว้รอบหน้าผมจะมาเปิดอะไรก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีก รอเก็บฟาร์มไข่ไปเรื่อยๆหรือว่าไม่ผมก็หาซื้อ แต่หาซื้อไข่แพงๆมันไม่มีตังค์นะทุกคน ก็ช่วยสนับสนุน กดติดตามกดหัวใจไว้ได้ เดี๋ยวมารอบหน้าใหม่ บ๊ายบาย